สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Nuple Channel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist ค่ะ มาถึงดวงความรักให้กับชาวธาตุสุดท้ายแล้วนะ ชาวธาตุไฟรอกันนานไหมเอ่ย ได้แก่คนที่เกิดราศีเมษสิงห์ธนูนะคะ ในช่วงวันที่ 1-15 สิงหาคมค่ะ ก่อนอื่นนะ Happy Birthday ให้กับคนที่เกิดราศีสิงห์ก่อนค่ะ ขอให้วันเกิดปีนี้เนาะเป็นปีที่ดี มีความรักที่สุขสมหวังนะ ใครโสดอยู่ก็ขอให้เจอคนที่ใช่เนาะ มีความรักที่ดีหัวใจแช่มชื่น ใครความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ขอให้ได้พัฒนาความสัมพันธ์ชัดเจนเนาะ เจอคนที่ใช่เป็นคู่กัน ส่วนใครที่มีคู่มีแฟนแล้วก็ขอให้รักกันยืดยาว ดูดดื่ม แล้วก็เหมือนรักกันเหมือนวันแรกเนาะ แล้วมีอะไรก็หนักนิดเบาหน่อยเนาะ แล้วก็มั่นคง พบเจอแต่ความสุขความสำเร็จความเจริญก็แล้วกันนะคะ อวยพรกันเรียบร้อยแล้วเรามาเข้าเรื่องค่ะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะคะ ช่องของเปิ้ลเป็นการดูแบบโหราศาสตร์สากลค่ะ เพราะฉะนั้นการแบ่งวันที่ราศีจะไม่ตรงกับของไทยนะคะ เช็ควันที่เกิดของคุณดูก่อนที่ใต้คลิปค่ะ ว่าคุณอยู่ในราศีเมษสิงห์ธนูหรือเปล่า ถ้าใช่คลิปนี้คุณดูได้เลย แต่ถ้าไม่ตรงแปลว่าที่คุณทราบเป็นราศีแบบไทยนะ คุณลองเปิดใจค่ะดูแบบช่องของเปิ้ลก่อนนะ ว่ามันตรงไหมถ้าตรงคุณก็ยึดแบบช่องของเปิ้ลแต่ถ้าเกิดฟังแล้วมันไม่ตรงมันยังแหม่งๆอยู่ คุณจะลองเปิดใจดูแบบไทยที่คุณยึดมาตลอดก็สามารถทำได้ เนื่องจากคลิปแบบนี้ดูให้คนหมู่มากเนาะ พลังงานอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ได้ ไม่ต้อง take serious วิธีการดูคือเราดูเป็นแนวทางเนาะ ดูแล้วเกิดพลังงานมันตรงกับคุณ ก็เอาแนวทางไปปรับใช้เท่านั้นเอง เพราะว่าคลิปแบบนี้มันเป็นดวงรวมๆ มันไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะ ถ้าอยากจะดูจริงๆเป๊ะๆของคุณก็ต้องดูดวงส่วนตัวนะคะ ส่วนอีกแบบนึงถ้าคุณรู้เวลาเกิดเป๊ะๆแนะนำให้หาลัคนาค่ะ ถ้าเปิ้ลแนะนำเปิ้ลจะแนะนำลัคนาก่อน แล้วก็ค่อยราศีเกิดหรือว่าวันเกิดเนาะ ดูประกอบกันก็จะดีมาก ถ้าเกิดว่าดวงมันพูดไปในทางเดียวกันเนี่ย มันก็มีแนวโน้มว่ามันจะแม่นยำมากขึ้นนะคะ ไพ่ที่เปิ้ลจะใช้วันนี้4สำรับเหมือนเดิมเลย มีไพ่ทาโร่ ไพ่ Romance Angel นะคะ ไพ่คู่บุญ แล้วก็ Character Emotion Card เป็นไพ่ของเปิ้ลเอง เป็นไพ่ที่บอกนิสัยสื่ออารมณ์นะ เราจะเอามาดูกันว่าช่วงครึ่งเดือนแรกของสิงหาคมเนี่ย energy พลังงานอารมณ์ความรู้สึกของคุณเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ใครชอบสามารถสั่งได้ ตอนนี้เปิ้ลเปิด pre-order อยู่นะคะ กำลังพิมพ์อยู่รอบที่เท่าไหร่เราไม่รู้นะ ถ้าเกิดว่าสนใจก็ทักมาสั่งจองกันได้ เพราะว่าหมดรอบนี้แล้วอาจจะพักนะ อาจจะไม่ได้ผลิตอีกอะไรอย่างนี้นะ ก็ลองดู เริ่มต้นกันที่ไพ่คู่บุญก่อนเลยค่ะ คนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู พลังงานความรักในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนสิงหาคม จะเป็นยังไงบ้าง ไหนมาดูหน่อยสิ ไพ่บอกว่าพื้นที่แห่งการพัฒนาช่วงนี้คุณอาจจะสนใจเรียนรู้อะไรก็ได้นะ เหมือนแบบหาคอร์สเรียนหรือว่าไปโรงเรียนอะไรเพิ่มเติม หรือว่า สนใจในเรื่องของการพัฒนาเนาะพัฒนาทั้งจิตวิญญาณแล้วก็ทั้งความรู้ก็ได้ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน มหาวิทยาลัยคอร์สต่างๆ หรือว่าอาจจะเข้าวัดวาก็ได้เปิ้ลรู้สึกว่ามันก็เป็นการพัฒนาตัวเองเหมือนกันอาจจะอยากนั่งสมาธิอาจจะลงคอร์สออนไลน์ หรือเป็นการลงคอร์สที่ไปเจอผู้คนก็ล้วนดีทั้งสิ้น คือช่วงนี้คุณอาจจะอยากพัฒนาตัวเองอะไรอย่างนี้เนาะโอ้ก็เป็น moment ที่ดีเหมือนกันนะคนธาตุไฟ มาเรามาเริ่มต้นกันเลยกับ Character Emotion Cards ค่ะว่า Energy ช่วงนี้เนาะ 1-15 สิงหาคมเนี่ยพลังงานอารมณ์ความรู้สึกของคุณจะเป็นยังไงบ้าง เน้นไปที่ตัวคุณก่อน แต่ว่ามันอาจจะเป็นพลังงานของคนที่คุณดิวด้วยเยอะๆ คู่ของคุณก็ได้เช่นกัน มาค่ะ คนธาตุไฟรักนวลสงวนตัวตายแล้วน่ารักจังเลย มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักค่ะ ใจร้อนมันเป็นคนธาตุไฟอยู่แล้วเนาะทำงานเก่งรสนิยมดีค่ะ แล้วก็ friendly โอเค ช่วงนี้คุณน่าจะต้องออกไปเจอคนเยอะๆนะ คนธาตุไฟไม่ว่าคุณจะเป็น introvert หรือ extrovert ก็ตาม แต่ดูเหมือนคุณจะมีชื่อเสียงมากขึ้น เป็นที่รู้จักมากขึ้น มีคนเหมือนเจอมากขึ้น แล้ว friendly เนี่ยแปลว่าคุณได้เจอพูดคุยดีลกันในเรื่องงานมากกว่าเปิ้ลไม่ได้คิดว่าคุณไปรู้จักคนมากมายในเชิงที่เป็นแบบเล่นๆสนุกสนานหรือไปเที่ยวนะ แต่มันเป็นการเหมือนแบบเราน่าจะรู้จักคนมากขึ้นในวงสังคมที่เกี่ยวข้องกับหน้าที่การงานอะไรแบบนี้ส่งเสริมให้คุณ มีชื่อเสียงมากขึ้นเนาะแล้วด้วยความสามารถของคุณมันก็คิดว่าคุณจะเก่งขึ้นจากการพัฒนานี่แหละ เพราะคุณจะมีความเหมือนเป็นคนที่มี growth mindset เนาะเป็นคนที่แบบอยากจะอาจจะเป็นช่วงนี้หรือเป็นตลอดอยู่แล้วก็ได้นะ อยากจะพัฒนาอะไรที่ขาดตกบกพร่องไป แล้วก็อยากจะเติมเต็มให้กับตัวเองมีความรู้ความสามารถมากขึ้น และมันก็เป็นจังหวะที่ดีที่ทำให้คุณเจอคนเยอะขึ้น รู้จักคนที่เป็น connection นำพาสิ่งดีๆมาให้คุณก็ได้แต่อย่าใจร้อนเนาะอันนี้มันเป็นนิสัยโดยพื้นของคนราศีธาตุไฟอยู่แล้วนะ ใจเย็นๆ แล้วทุกอย่างมันจะโอเคเองนะ คือมันมีคนเข้ามาเยอะไอ้รักนวลสงวนตัวเปิ้ลไม่ได้คิดเป็นเชิงแบบตรงไปตรงมาขนาดนั้น แต่อาจจะเหมือนกับว่าถ้ามีคนอยากจะเข้ามาคุณก็จะมีความระมัดระวังตัวเองเนาะแบบว่าคนมันเยอะคนเข้ามาเยอะมันก็มีทั้งดีและไม่ดีถูกไหมคุณก็จะเหมือนแบบวางตัวดีรู้ว่าใครมาดีมาไม่ดีอะไรประมาณนี้ ซึ่งก็ค่อนข้างจะดีมากพลังงานดีนะในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนสิงหาคมนะ เรามาดูกันค่ะว่าไพ่ทาโร่อยากจะบอกอะไรคุณบ้าง คนโสดก่อนเลย คนโสดจะโสดสนิทเลยก็ได้ หรือโสดแบบมีแอบชอบปิ๊งปังกันมีคนคุยก็ได้เหมือนกัน แต่ว่ามันอาจจะเพิ่งเริ่มและยังไม่ได้มีความชัดเจนอะไรเนาะ เราก็ตีว่าเราก็ยังโสดอยู่อะไรแบบนี้ มาดูกันค่ะว่าพลังงานจะเป็นยังไงบ้าง จะไปเจอคนจากแบบวงสังคมอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าไหนดูหน่อยซิคนโสดค่ะ มา เมษสิงห์ธนูนะ ความรักเป็นยังไงคะ ครึ่งเดือนแรกของเดือนสิงหาคม 8ถ้วย Temperance เจอคนเยอะจริงๆ อัศวินเหรียญ ขออภัยค่ะไพ่ติด 6 ไม้ 9 ดาบ แล้วก็ 5 ไม้ อ๋อไม่ใช่ค่ะขอโทษค่ะไม่ใช่5ไม้ไพ่ Hierophant เกี่ยวข้องกับการเรียนจริงๆนะ Hierophant เป็นไพ่ของการแบบเข้าวัดเข้าวาการเรียนการมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นคือมันเหมือนเป็นจังหวะที่คุณจะได้พัฒนาตัวเองในเรื่องจิตวิญญาณแล้วก็ทั้งความรู้ต่างๆด้วยนะหลายๆคนค่ะคุณอาจจะถ้าคุณโสดสนิทอะคุณอาจจะไม่ได้สนใจเรื่องความรักมากก็ได้เพราะว่ามันเหมือนเราอยู่กับการพัฒนาตัวเองอยู่เนาะเหมือนแบบสนใจในเรื่องการทำนู่นทำนี่พัฒนาตัวเองต่อยอดตัวเองมีหน้าที่การงานการเงินที่มั่นคงมากขึ้นแบบนี้ก็ได้มีเรื่องให้คุณคิดให้คุณเครียดให้คุณตัดสินใจอยู่ก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นใครที่โสดสนิทและยังไม่ได้เริ่มยังไม่ได้คิดเรื่องความรักคุณก็จะเอาเวลาไปสนใจในเรื่องการเรียนการศึกษาหาความรู้การพัฒนาตัวเองการทำงานให้มีความมั่นคงมากขึ้นแก้ปัญหาต่างๆเนาะมันต้องเดินทางเยอะด้วยมันมี Temperance กับ8ถ้วยแปลว่าคุณอาจจะมีการต้องเดินทางไปนู่นมานี่มีอะไรต้องจัดการเยอะอย่างที่บอกเพราะฉะนั้นคนโสดถ้าโสดสนิทนะคุณก็อาจจะยังพักก่อนความรักอาจจะยังไม่เน้นเรื่องการสนใจตัวเองเรื่องการงานการเงินซะมากกว่าเป็นไปได้มันมีโอกาสที่ดีๆด้วยนะ ที่เข้ามาคุณจะมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นรู้ว่ามันความรักมันก็เป็นเรื่องที่แบบ ก็ดีแต่ว่าถามว่ามันเราอยู่บนโลกของความเป็นจริงเนาะมันก็อาจจะเหมือนแบบว่าถ้าเป็นเรื่องการงานการเงินมันสำคัญกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกัน นะส่วนใครที่สนใจในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ก็เป็นไปได้ค่ะว่าความสัมพันธ์น่ะต้องบอกว่า คนที่เข้ามาหรือว่าคุณไปชอบเขามันอาจจะยังไม่ได้ จริงจังหรือว่ายังไม่ได้มั่นคงขนาดนั้นนะ Temperance เป็นไพ่ของความยังไม่ได้สม่ำเสมอยังแบบอาจจะเป็นรักทางไกลอาจจะอยู่ไกลกันเป็น long distance อยู่แบบคนละจังหวัดคนละประเทศหรือว่าถ้าอยู่ที่เดียวกันจังหวัดเดียวกันก็อาจจะแบบเจอกันน้อยด้วยเหตุผลต่างๆเนาะก็เป็นไปได้มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มันอาจจะยังไม่ได้พัฒนาอะไรมากมันมีเหรียญเนาะแล้วมันมี6ไม้อาจจะชอบคนในที่ทำงานคนที่เคยเป็นเพื่อนคนในที่เรียนแบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะมันมีไพ่ของความเป็นเพื่อนกันไปก่อน จังหวะเนี้ยถ้าคุณชอบใครหรือใครมาชอบคุณคุณจะรู้สึกว่าอยากจะเป็นเพื่อนกันไปก่อนค่อยๆเรียนรู้ทำความรู้จักกันเลยเพราะว่าคุณมีความคิดเยอะคิดมากค่ะเปิ้ลไม่รู้ว่าความคิดเยอะคิดมากเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นรักที่เป็นรักทางไกลดูมีอุปสรรคเยอะพัฒนายากหรือว่าคุณไม่พร้อมด้วยการใดๆหรือเขาก็อาจจะยังมองคุณเป็นเพื่อนอยู่อะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ช้าๆแต่มั่นคงจะดีกว่า Hierophant ขึ้นมาเนี่ยเปิ้ลคิดว่ามันจะพัฒนาจากความเป็นเพื่อนนะมันจะไม่ได้แบบเจอปุ๊บแล้วก็แบบโอ้คนนี้ใช่เลยแล้วก็เข้าไปจีบอะไรจริงจังมันจะต้องช้าๆเจอจากในที่เรียนที่ทำงานได้เนาะแล้วก็ อาจจะเป็นเพื่อนเก่า เพื่อนสมัยเรียนสมัยทำงานเก่าอะไรแบบนี้ก็ได้ แล้วอาจจะได้มีโอกาสวนเวียนกลับมาพูดคุยสานสัมพันธ์กันอีกก็ได้ แต่ว่ามันจะเป็นไปอย่างช้าๆ นั่นแหละเนาะด้วยความไม่พร้อมของคุณเอง หรือว่าความไม่พร้อมของเขา หรือคุณไม่แน่ใจว่าเขารู้สึกยังไงกับเรา ก็ได้ แต่ว่าไม่ได้มองว่ามันไม่ดีนะ แต่ว่ามันจะไม่ได้แบบจีบกันแบบว่าปูดปาร์ตอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องค่อยเป็นค่อยไปเท่านั้นเอง ซึ่งเอาเวลาไปพัฒนาตัวเองก่อน คือถ้าคุณพัฒนาตัวเองดีแล้วเนี่ยเปิ้ลก็เชื่อว่าความรักมันก็จะดีตามมานะ ต่อมา Romance Angel ค่ะ ให้คนโสดธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูนะ ความรักช่วงนี้จะเป็นยังไงนะ ให้ไพ่แนะนำหน่อย Soulmate มีแนวโน้มจะเจอนะ บางคนแบบเราไม่ได้คิดเลยว่าเราจะเจอจากคนจะเจอคนคนนี้ได้ เนื่องจากแบบเขาเรียกอะไรอะมันอาจจะเคยรู้จักกันแล้วหายไปแล้วกลับมาแบบมันเป็นไปไม่ได้เป็นไปได้ยากมากเลยอยู่ไกลกัน มีความแตกต่างกันอะไรเงี้ยมันมี Temperance กับ8ถ้วยรู้สึกว่ามันเป็นรักทางไกลได้ง่ายมากเลยเนาะแต่มันก็มีโอกาสวนกลับมาเจอกันค่ะ เพราะคุณก็เป็นคู่กันได้นะ ต้องบอกว่า Hierophant ที่ขึ้นมาใต้สำรับอะมันหมายความว่า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาให้คุณมาเจอกันก็ได้นะโดยที่คุณอาจจะไม่ได้คาดฝันอะไรอย่างเงี้ย เจอกันจากงานบุญก็ยังได้เลยอยู่ๆแบบเดินทางไปไหว้พระ เดินทางไปเกี่ยวกับงานบุญ หรือไปเรียนหรือไปอะไรก็ได้ แล้วก็ไปเจอคนคนเนี้ยจากจุดนั้นบางคนเดินทางไปเรียนเนาะไปเรียนต่อต่างประเทศไป take course ไปเจอ หรือว่าไปทำบุญเดินทางไปทอดกฐินทอดผ้าป่า อะไรก็ได้เกี่ยวกับบุญบุญอะแล้วคุณก็เจอกัน หรือถ้าทางโซเชียลมีเดียคุณก็มีโอกาสที่จะแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาอะไรเงี้ย คือมันมีความเหมือนเป็นไปไม่ได้ แต่มันก็เป็นไปได้ประมาณนี้ มันเลยมีความคิดเยอะคิดมากด้วยเหมือนกัน แต่ก็ต้องบอกค่ะ คนคนนี้นะ ถ้าเป็น soulmate ของคุณจริงๆอะ มันจะค่อยๆพัฒนา เนี่ยพื้นที่แห่งการพัฒนามันคือความสัมพันธ์จะค่อยๆพัฒนา มันจะไม่รีบด้วย มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป เริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนก่อน แล้วมันถึงจะพัฒนาได้ ถ้าเป็นความรักที่มาแบบมาเร็วไปเร็วไม่ใช่นะ ต้องบอกเลยนะว่า คุณเป็นคนใจร้อนใช่ไหมเมื่อกี้ Correct Emotion Card ก็บอกว่าไม่ต้องใจร้อนค่ะ เพราะว่าคุณใจร้อนเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันจะเครียด เพราะว่าคนคนนี้ถ้ามันใช่มันจะค่อยๆ มันจะไม่ได้เร็ว แต่ว่ามันก็มีการพัฒนา คือคุณจะเห็นว่ามันค่อยๆพัฒนามากขึ้นมากขึ้นอะไรแบบนี้นะ เป็นกำลังใจให้ แต่คุณมีแนวโน้มสูงมากว่าคุณจะเจอ soulmate นะจ๊ะ อ่ะก็ยินดีด้วย ค่อยเป็นค่อยไป ถ้าเกิดเจอแล้วอะไรยังไงก็มาเล่าสู่กันฟังนะ ต่อมาความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบ้าง เป็นความสัมพันธ์แบบมึนๆงงๆ เอ๊ะตกลงฉันกับเธอเป็นอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยมาดูค่ะว่าจะได้พัฒนาไหมนะ 1-15 สิงหาคมค่ะ ความรักของคนราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูจะเป็นยังไงบ้างมา ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ มาค่ะ อะไรเนี่ย6ถ้วย อุ้ยทำไมถ้วยเยอะ4ถ้วย6ถ้วย4ถ้วย 2ไม้ อัศวินดาบ 9เหรียญ แล้วก็2ดาบ โอเค ความสัมพันธ์ของคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของคนธาตุไฟเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันยังมีความลังเลสับสนอยู่เนอะคุณอาจจะไม่มั่นใจว่าจริงๆแล้วเราควรจะไปต่อหรือเราจะพอดี เพราะว่าคุณอาจจะมีความคาดหวังในความสัมพันธ์นี้เยอะก็ได้ คือเคยคาดหวังแล้วมันก็มามาไปไปไง จนแบบตอนหลังคุณอาจจะเริ่มแบบ ก็ไม่รู้จะยังไงละ แล้วแต่ละกันหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ในใจลึกๆถามว่าคุณมีความรอคอยความคาดหวังที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นี้ไหมเปิ้ลเห็นว่ามีเนาะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าสถานการณ์มันไม่เป็นใจ มันไม่เป็นไปตามที่คุณคาดหวัง แต่ในใจลึกๆคุณก็ยังรักเขาอยู่ มันก็เลยจะมีความเป็นสองดาบค่ะ คือสับสนว่าจะเอายังไงดี จะไปต่อความสัมพันธ์นี้ดี หรือเราจะแบบพอและดีอะไรเงี้ย เพราะว่าก็ต้องบอกว่าไพ่9เหรียญขึ้นมาเนี่ย สถานภาพของคุณมันคือโสดนั่นแหละ คือคบกันคุยกันเนี่ย แต่มันก็เดี๋ยวมาเดี๋ยวไป เดี๋ยวก็ไม่แน่นอน ไม่อยากจะคาดหวังอะไรเยอะ มันก็ต้องบอกว่าถ้าคุณจะมีความสุขได้ คุณต้องไม่คาดหวังกับความสัมพันธ์นี้เยอะเกินไปค่ะ เพราะว่าถ้าคุณคาดหวังปุ๊บมันจะผิดหวัง ถ้าคุณไม่คาดหวังมันก็จะเหมือนแบบไปได้เรื่อยๆใช้คำนี้แล้วกันเนาะ แต่ถ้าเราบอกไม่ได้ความสัมพันธ์มันก็ต้องคาดหวังสิ ก็ต้องบอกว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันจะยังไม่ได้ดั่งใจคุณใน 15 วันนี้เนาะ มันจะยังไม่ได้พัฒนา มันจะยังไม่ได้เป็นแบบที่คุณต้องการอะไม่ว่าคุณจะคาดหวังอะไรไว้นะ มันจะน้อยกว่าที่คุณคาดหวังละกัน อาจจะมีระยะ อาจจะอยู่ไกลกัน อาจจะยังมาเจอกันไม่ได้ แชทกันผ่านทางออนไลน์ เจอกันน้อยอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนคุณโสด แล้วมันเหมือนเป็นรักทางไกล เป็นรักแบบผ่านออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันก็เลยทำให้คุณอาจจะแบบเบื่อแล้ว แล้วพอเวลาคุณจะแบบไม่เอาละ อยู่ๆเขาก็กลับมา อะไรเงี้ย มันจะเป็นความสัมพันธ์แบบวนๆวนๆก็เป็นไม่ได้ คือถ้าไม่ได้คุยกัน มันก็จะมีความคิดถึง ยังอยากแบบ เอ๊ะ เราควร move on ไหมนะ หรือว่าเราจะรอเขาดี อะไรเงี้ย มันเป็นความสัมพันธ์ของการรอคอยการพัฒนานะ ถ้าคุณรอแบบมีความสุข เอาเวลาไปพัฒนาตัวเองก่อน แล้วก็ไม่คาดหวังกับความสัมพันธ์นี้มาก ความสัมพันธ์นี้อยู่ได้นะ เพราะจริงๆคุณก็มีความสุขกับมัน เพราะคุณรักเขานะ แต่ถ้าเกิดคุณคาดหวังมากๆว่าเขาจะต้องรีบพัฒนา เขาจะต้องมาหาคุณ เขาจะต้องอย่างโง่นอย่างนี้อย่างนั้น มันอาจจะทำให้คุณมีความทุกข์มากกว่ามีความสุขมันก็ต้องบอกแบบนี้แล้วกัน เพราะว่าดูแล้วมันมีความเบื่อเซ็งอ่ะ คือมันเหมือนแบบคนที่คุณชอบก็ ไม่พัฒนาตามที่คุณต้องการ เวลามันมีคนอื่นเข้ามาคุณก็รู้สึกว่ามันก็ยังไม่ใช่อ่ะ คุณก็ยังอยากจะรอคนคนนี้อยู่อะไรแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะยังไม่ได้เป็นจังหวะพอดี ก็ไม่ต้องโหยหาไม่ต้องคาดหวังมากค่ะ เปิ้ลคิดว่าพื้นที่แห่งการพัฒนา มันมีโอกาสพัฒนาได้นะ ความสัมพันธ์เนี่ย แต่รีบไม่ได้ แล้วคุณก็เอาเวลาไปพัฒนาตัวเองก่อน เปิ้ลก็เชื่อว่าคุณก็จะเหมือน enjoy กับตัวเองอะเนาะ 9เหรียญเป็นไพ่ของคนที่มีความสุขด้วยตัวเองนะ คือพยายามเติมเต็มตัวเองให้ได้ก่อน อย่าไปคาดหวังกับคนอื่นมาก แล้วก็ใช้เวลาโมเมนต์ที่เวลาคุยกันอยู่ด้วยกันนะให้มันมีความสุขมากที่สุด มันก็คิดว่ามันก็ยังพัฒนาได้อยู่นะ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคบมานานละเสียเวลามากเลย แล้วมันก็พัฒนาไม่ได้สักที คุณอยากจะตัดจบก็เป็น free will ของคุณเหมือนกัน เพราะว่าจากไพ่ต้องบอกว่ามันเป็นไพ่50-50 เนาะไม่ได้บอกว่ามันจะพัฒนาได้หรือพัฒนาไม่ได้ ถ้าในตอนนี้คุณยังตัดใจไม่ได้ เพราะเปิ้ลเห็นว่าคุณตัดใจไม่ได้ คุณจะ continue ไปก่อนได้ เพราะมันแค่ 15 วันเนาะ แล้วเราก็เอาเวลาเนี่ยไปโฟกัสที่ตัวเอง ทำตัวเองให้ดูดี สนใจเสื้อผ้าหน้าผมทำตัวเองให้ enjoy มีความสุข เพราะพลังงานคุณดี คุณมั่นใจในตัวเอง คุณมีความสุขอะ พลังงานดีๆจะเข้ามา พอมันมีคน มันก็จะมีคนเข้ามาสนใจคุณ แล้วคุณก็ค่อยๆดูก็ได้ค่ะว่า ถ้ามีคนที่น่าสนใจมากกว่าหรือดีกว่า คุณจะเปลี่ยนใจก็ไม่แปลกถูกไหม แต่ณตอนนี้มันอาจจะเหมือนรู้สึกว่าไอ้คนที่เข้ามาก็ยังไม่ใช่ คุณก็ยังรอคนเก่าอยู่อะไรแบบเนี้ย แล้วเราจะไปกดดัน หรือยิ่งเรานับวันรอมันจะยิ่งช้าเนาะ มันจะรู้สึกนานและอึดอัด เปิ้ลก็แนะนำว่าก็ไปเรื่อยๆค่ะ หันมาดูแลตัวเอง ทำงานหาเงิน ใช้ชีวิตอะไรของเราไป อย่าไปรอคอยอะไรเขามากเนี่ย มันจะทำให้คุณผ่านช่วงนี้ไปได้นะเรามาดูกัน Romance Angel อยากจะแนะนำอะไรให้คุณนะคะ คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ Separation นี่ไง มีความห่างเหิน มีความรอคอย ถ้าเกิดว่า คุยกัน มันก็จะเป็นช่วงที่อาจจะหายไปก็ได้เนาะ อย่าไปโฟกัสเขามาก อย่าไปรอคอยเขามากว่าเขาต้องติดต่อมาอะไรเงี้ย คุณจะเหมือนไม่เป็นอันทำอะไรเนาะ เอาเวลาไปสนใจตัวเองก่อนนะ มันมี9เหรียญ มันก็เลยรู้สึกว่ามันก็เหมือนเราแบบโสดๆล้านลาอะไรของเราไปก่อนอะไรเงี้ย แล้วเดี๋ยวถึงเวลาถ้าเขาใช้คู่เขาจะกลับมานะ เพราะเปิ้ลไม่เห็นว่าความสัมพันธ์นี้ขาด มันมาไปหลายๆรอบแล้วอะไรเงี้ย ก็อาจจะต้องแบบ ค่อยๆดูไปนะ เปิดใจ เปิดเป็น open relationship อะ เปิ้ลคิดว่าคุณก็ มันไม่ใช่คุณรอให้เขาเลือกอย่างเดียวเนาะ เราก็มีสิทธิ์ที่เราจะเลือกเหมือนกันนะ แต่จังหวะช่วงนี้อาจจะห่างๆกันเล็กน้อย ก็ เอาเวลาไปทำอย่างอื่นจะได้ไม่หน่อยนะ แนะนำได้เท่านี้ ต่อมาคนมีคู่บ้างความสัมพันธ์ชัดเจนค่ะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ ความรักในช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้าง ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คนที่มีคู่นะ คนที่มีคู่คือจะแต่งงานแล้วหรือว่าเป็นแค่แฟนกันก็ได้ แต่เวลาคนถามแบบมีแฟนยังอะไรเงี้ย คือเราก็ตอบได้เต็มปากเต็มคำอะเนาะว่าแบบมีแล้วอะไรอย่างงี้ มาค่ะ ธาตุไฟความรักเป็นยังไงเอ่ย 7เหรียญ High Priestess The Tower The Lovers ว้าว 9ถ้วย Page of Cup เด็กถือถ้วยอะคนธาตุไฟ ช่วงนี้คุณมีอะไรในใจเนาะก็รู้สึกว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกเหมือนแบบ ไม่แน่ใจเขาเลยตัดสินใจอยู่ว่าเอาไงดีเอาซ้ายเอาขวาดีมันเป็นช่วงของการพิจารณาค่ะว่าคุณจะไปต่อความสัมพันธ์นี้ดีไหมอะไรอย่างงี้เนาะหรือว่าคุณจะมีเสน่ห์มากแล้วมีคนเข้ามาเป็นไม่ได้คุณหรือคู่ของคุณก็ได้นะความสัมพันธ์เนี้ยก็รู้สึกว่ามันมีโอกาสเหมือนกันที่จะมีโอกาสดีๆความรักดีๆเข้ามาในความสัมพันธ์คุณเป็นคนมีคู่อะแล้วพอมันมีไพ่ The Lovers กับ High Priestess ขึ้นมาก็ต้องบอกเลยว่า มีแนวโน้มเหมือนกันว่ามันจะมีคนเข้ามาเพิ่มในความสัมพันธ์ด้วยความมีเสน่ห์ของคุณหรือของคู่คุณก็ตาม เพราะฉะนั้นดูดีๆค่ะว่าเรายังอยากไปต่อความสัมพันธ์นี้ไหมอย่าเอาคนเข้ามาเพิ่มในความสัมพันธ์ถ้ามันไม่จำเป็นเนาะแต่ถ้าเรารู้สึกว่าความรักเนี่ยมันไปต่อไม่ได้ละแล้วเราโอเคเราอยากจะเปิดใจให้คนใหม่เข้ามาคุณก็ควรจะต้องเลิกกับคนนี้ก่อนนะเปิ้ลก็แนะนำเพราะไม่งั้นมันจะพันธนาการกลายเป็นเหมือนแบบหลายความเขามากคนมากความแล้วจะตัดไม่ได้มันจะพันธนาการตัวเองอะไรแบบเนี้ย7เหรียญมันเป็นไพ่ของการคิดทบทวนค่ะว่าความสัมพันธ์นี้เรายังรักกันดีอยู่ไหมเรายังอยากจะไปต่อไหมอะไรเงี้ยแต่คุณคิดของคุณคนเดียวนะเปิ้ลไม่ได้เห็นว่าคุณเหมือนไปทะเลาะหรือว่าพูดคุยอะไรกับแฟนคุณแต่ว่ามันเป็นการตัดสินใจมี The Tower ขึ้นมาค่ะมันอาจจะ เป็นอารมณ์ก็ได้นะอารมณ์ชั่ววูบเปิ้ลเลยกลัวว่าถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหากับความสัมพันธ์นี้อาจจะแบบคบกันมานานแล้วหรือว่ามันไม่ได้มี passion ต่อกันเท่าไหร่แล้วอยู่ๆด้วยความมีเสน่ห์ของคุณหรือเขาเนี่ยมันจะมีคนเข้ามาแบบไม่คาดฝันเข้ามาแล้วทำให้คุณแบบลองคุยดูก็ได้พอสานสัมพันธ์เสร็จมันจะกลายเป็นปัญหาบางคนอาจจะเจอกันจากหน้าที่การงานหรือการไปเรียนหรือว่าอะไรใดๆอย่างนี้เนาะมันมีพื้นที่แห่งการพัฒนาใช่ไหมแล้วคุณอาจจะคิดว่าแบบไม่เป็นไรหรอกแบบขำๆแบบแค่แบบเขาเลยนะแค่เช็คเรตติ้งอะไรเงี้ยแต่มันจะไม่ใช่อย่างนั้นเพราะว่า มันจะเป็นปัญหาในระยะยาวอันนี้ก็เตือนไว้นะคะ แต่ถ้าเกิดมีปัญหาในความรักความสัมพันธ์คุณไม่ได้มีบุคคลอื่นเลยคุณแบบโอเคฉันรักแค่คนนี้แหละฉันไม่ได้จะไปมีปัญหาหรือว่าไปมีความสัมพันธ์เพิ่มแล้วคุณคิดว่าคุณจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ถามว่ามันยังรักกันดีอยู่ไหมเนี่ยก็ต้องบอกว่าถ้ายังรักกันมันยังไปต่อได้นะกลับมาขอโทษกันแล้วก็ยังกลับมารักกันได้มันคิดว่าเป็นไปได้นะแต่ว่ามันอยู่ที่เราตอนเนี้ยถามว่าถ้าความสัมพันธ์ไม่ว่าจะมีปัญหาหรือไม่มีปัญหาคุณยังไม่เลิกกันหรอกมันยังมีความรักมันยังมีความรู้สึกดีอยู่แต่ว่ามันมีความสองจิตสองใจว่าจะยังไงดี นะแล้วด้วยความบางคนแบบมีเสน่ห์ด้วยไงก็เช็คเรตติ้งมันก็แบบหรือว่าจริงๆเราก็มี choice อื่นเข้ามาเราจะเอายังไงดีอะไรเงี้ยก็ไม่อยากนะคนมีแฟนแล้วคือถ้าคุณเป็นคนโสดขึ้นไพ่อย่างเงี้ยมันยิ้มเลยแบบ happy ดีใจด้วยแต่พอเป็นคนมีคู่อ่ะพอขึ้นมาแบบเนี้ยก็ต้องบอกว่ามันจะ crack ได้ง่ายเนอะความสัมพันธ์ที่มันมีคนอื่นแทรกเข้ามาในความสัมพันธ์อ่ะมันไม่ดีมันจะมีปัญหา นะ มันดูแบบมีเสน่ห์มากๆ <laughs> ก็ระมัดระวังก็แล้วกันแต่ถ้าตอนนี้คุณยังไม่ได้มีปัญหาอะไรคุณอย่าไปนอยนะแบบฉันไม่มีหรอกต้องแฟนฉันแน่เลยต้องแอบไปคุยกับคนอื่นอย่าเพิ่งไปหาเรื่องทะเลาะเบาะแว้งเพราะว่ารู้สึกว่าความใจร้อนของคุณจะทำให้มีปัญหาได้เหมือนกันบางทีใจร้อนแบบอยากจะแบบไปคุยกับคนอื่นแล้วมาสร้างปัญหาก็เป็นไปได้เนอะด้วยความว่า Character Emotion Card เมื่อกี้มันมีคำว่าใจร้อนแล้วมันก็ The Tower ขึ้นที่คุณด้วยมันมีอะไรกระทันหันเกิดขึ้นได้แบบอยู่ๆ ถ้าเกิดเป็นแฟนคุณคุณอาจจะไปรู้ก็ได้ว่าเอ้ยเขาแบบไป flirt ไปแบบไปคุยกับคนอื่นอะไรเงี้ยแล้วทะเลาะเบาะแว้งกันก็ระมัดระวังเรื่องอารมณ์คุยกันด้วยเหตุด้วยผลนะคือบางทีมันอาจจะเป็นแค่เพื่อนก็ได้อาจจะไม่ได้คิดอะไรก็ได้ส่วนถ้าเป็นฝั่งคุณแล้วป้องกันได้เนาะอย่าให้มันเกิดขึ้นเท่านั้นเองเพราะว่ามีเสน่ห์เหลือเกินค่ะต้องบอกเลยว่าเจ้าเสน่ห์มากแต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะเหมือนเช็คเรตติ้งอ่ะก็ คือบางคนน่ะปัญหาต้องบอกงี้นะปัญหารักสามเศร้าทุกคนที่เวลามาดูกับเปิ้ลน่ะบางทีไม่ได้คิดไม่ได้จริงจังกะว่าเล่นๆปรากฏว่าไปๆมาๆมันไม่เล่นๆไงแล้วมันก็สร้างปัญหาถ้าเราป้องกันไม่ให้มันเกิดอ่ะมันจะง่ายกว่าไปแก้ทีหลังถูกไหมเพราะฉะนั้นเปิ้ลก็เลยต้องเตือนเอาไว้นะอ่ะประมาณนี้ก็แล้วกันต่อมา Romance Angel ค่ะ1ใบให้กับคนมีคู่ธาตุไฟค่ะยังไงเอ่ย trust ความไว้วางใจกันสำคัญมากเพราะฉะนั้นถ้าเกิดความสัมพันธ์เนี้ยคุณยังรักกันอยู่นะต้องไว้ใจกันนะอย่างที่บอกว่าบางทีอะเราไปคิดว่าเขาจะมีใครหรือเปล่าทั้งที่จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นแค่เขามีเสน่ห์เขาไม่ได้คิดอะไรนะแต่เขาดันมีเสน่ห์และมีคนเข้าหาเขาแต่เขาก็ คุยกับทุกคนเป็นเพื่อนเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์จำเป็นจะต้อง trust คือไว้ใจอย่าไปชวนทะเลาะให้เราเชื่อใจคู่ของเราด้วยเนาะไม่งั้นปัญหามันจะเกิดมันจะทะเลาะเบาะแว้งแบบในเรื่องไม่เป็นเรื่องมันก็ไม่ดีเหมือนกันฝั่งคุณเหมือนกันคุณก็ต้องสร้างความไว้วางใจให้กับคู่ของคุณเหมือนกันค่ะว่าคนที่เข้ามาด้วยความมีเสน่ห์เราห้ามไม่ได้นะคนจะเข้ามาแต่เราก็มีวิธีการวางตัวให้มันดูเหมาะสมอะไรเงี้ยเพื่อให้เกียรติคู่ของเราด้วยแล้วก็สร้างความไว้เนื้อเชื่อใจให้กันและกันและความรักของคุณมันจะโอเคอ่ะเป็นใช้คำนี้แล้วกันเนาะมันจำเป็นจะต้องผ่านไปให้ได้นะแต่ถ้าเกิดคุณแบบไม่ได้ทำตัวให้แบบไว้ใจกันหรือว่าคุณก็ไม่ได้ให้เกียรติคู่ของคุณมันจะทำให้มันมีปัญหา นะอ่ะประมาณนี้แล้วกันเป็นกำลังใจให้กับทุกๆความสัมพันธ์นะขอให้ความรักของคุณแช่มชื่นสมหวังกันละกันนะคะใครมีอะไรก็มาเล่าสู่กันฟังได้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์กดกระดิ่งติดตามไว้เวลามีคลิปใหม่คุณจะได้ดูก่อนใครชอบคลิปนี้อยากกด Super Thanks เป็นกำลังใจให้เปิ้ลก็ทำได้จะขอบพระคุณมากนะคะแล้วพบกันใหม่ครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคมค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ